ฉันไม่ใช่เทพเจ้า ฉันไม่ได้แข็งแกร่ง ฉันเป็นแค่มนุษย์ที่อ่อนแอ
ลาสรีบหนีไป ไม่นะ
ตลาดครับตลาดของขายมีเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธ
ยินดีต้อนรับฉันขอยืมม้าสักครู่ได้ไหม
หรือว่าอาหารสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเดินเข้ามาเดินเข้ามาเลย
ถูกจ้าเล่นเข้ามาเลยเล่นเข้ามา
แน่นะแน่รับการโจมตีของแกนหลอดไปซะ
ฮ่า
ไปแล้วนะ
โอ้โหโน่นโน่นอะไรกันน่ะ โอ้โห โอ้โห อะไรแล้วเนี่ย นิ่งเลย
เออฮะ
ฉันต่างหากแกรนลอร์ดฮ่าฮ่า
<laughs> เจ้าเตี้ยอย่างนายนะนะ
แกหล่อตัวหดสิไม่ว่า
อย่าหัวเราะนะจะไม่ได้ตัวเตี้ยสักหน่อยอะ
ตัวเล็กนิดเดียว
ห้ามหัวเราะนะ จือ แกรนลอร์ดมาแล้ว
และเป็นแกนหลอดอีกแล้วเหรอ
ครับผม
เจ้าหนูลา
ถือไปเลยไปเลย กลับมาแล้วฮะ แม่ฮะ เอ๊ะ
นั่นเป็นครั้งแรก ที่ฉันรู้สึกได้ถึง ความสิ้นหวัง ความกลัว ความโกรธ
ไม่ได้นะลอส
ปล่อยผมนะ
มันอันตรายเกินไป
ปล่อยผมผมจะมาช่วยแม่ แม่ฮะ แม่ฮะ
ฉันไม่มีวัน ให้อภัยแก ช่วยบอกเหตุผลหน่อยไม่ได้เหรอ
มัวแต่จมปลัก อยู่กับอดีตงั้นสินะ
เย้ เย้ตายซะตายซะตายไปซะ แม่ครับ ผมขอโทษ
ยอมแพ้แล้วเหรอลาส
มันจบแล้วผมทำไม่ได้เหรอฮะ
จงลืมตาขึ้น และลองฟังเสียง ที่อยู่ภายใน
มนุษย์ที่แสนอ่อนแอ นี่เจ้ายอมแพ้โดยสิ้นเชิงแล้วงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้
พอใจกับทุกสิ่งแล้วงั้นเหรอ
ฉันน่ะ
ข้าเป็นเปลวเพลิงแห่งการชำระล้าง ยอมรับพันธสัญญา ร่างนี้จะเป็นเครื่องหมายยืนยัน
เฮ้ย เย เลโอน
แบบนี้ค่อยน่าสนุกขึ้นมาหน่อย
ฉันจะไม่แพ้ใครอีกแล้ว คนสำคัญของฉันน่ะ เย้ ฉันจะต้องปกป้องพวกเขาจะปกป้องให้ได้ พวกเราปรารถนาจะเป็นแกรนไนท์
ลาสให้เป็นหน้าที่ฉันเองเฮ้ย
กวาดให้เรียบ ความตายไม่เคยปราณีอยู่แล้ว
คิวอีมันอันตรายนะ
ไปแล้วนะ
หรือว่าจะ
เย้ คิวอีจะต้องเป็นคนแรก
เย้ เพื่อเกียรติยศ
ลูอิน
ถอยไป
เย้ พยายามเข้านะคิวอีเป็นกำลังใจให้
มาเถอะได้เวลาเป็นวีรบุรุษแล้ว เย้ อนาคตของพวกเรา ยึดมั่นในสัญญาเพียงหนึ่งเดียว Gran Saga